สำหรับใครที่กำลังคิดว่าตัวเองกำลังโชคร้ายอยู่คลิปนี้อาจจะช่วยให้คุณเปลี่ยนความคิดบางอย่างและทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งนะครับชื่นชอบการล่าสัตว์มากนะครับ พระองค์ทรงเข้าไปในป่าลึกกับองครักษ์ส่วนตัวหนึ่งคน ระหว่างที่เข้าไปในป่าได้ยิงเสือดาวไปหนึ่งตัวนะครับ เสือดาวนั้นก็นอนแน่นิ่ง และพระราชาก็เดินไปหาเสือดาวเพื่อดูว่ามันตายจริง ๆ หรือยัง ระหว่างนั้นเสือดาวก็กระโจนเข้าไปหาพระราชา ขณะเดียวกันองครักษ์องค์นั้นก็ยิงธนูใส่เสือดาวจนเสือดาวตาย และคราวนี้พระราชาก็ได้รอดจากเสือดาว แต่ช่างโชคร้ายนะครับก็คือพระราชาเนี่ยเสียนิ้วหนึ่งนิ้วให้กับเสือดาวที่กัดก่อนตายไปนะครับ พระราชาโกรธมากแล้วบ่นกับทางองครักษ์ว่าทำไมช่างโชคร้ายอย่างนี้ ถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าต้องใจร้ายมากๆเลยทำไมถึงต้องทำร้ายข้าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยข้าทำดีกับผู้คนมากมายทำไมจึงทำให้ข้าต้องบาดเจ็บ องครักษ์ได้ฟังพระราชาพูดก็เลยตอบกลับไปว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคน ทุกสิ่งที่พระเจ้าให้มาเนี่ยดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันต้องดีกับเราแน่ๆ พระราชาได้ยินองครักษ์ตอบเช่นนั้น ก็เลยกริ้วกับองครักษ์อย่างมาก และทรงถามกับองครักษ์ว่าเจ้าคิดว่าสิ่งที่เกิดกับเจ้ามันดีทุกอย่างเลยใช่ไหม องครักษ์ก็ตอบกลับว่าใช่พะยะค่ะ พระราชาก็เลยบอกกลับว่า แล้วถ้าข้าจับเจ้าขังคุกเจ้ายังคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า องครักษ์ก็ตอบอีกครั้งว่าใช่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า พระราชาได้ยินคำตอบอย่างนั้นก็เลยสั่งจับองครักษ์ขังคุก และอีก 3 เดือนต่อมาหลังจากที่บาดแผลหายแล้ว พระราชาก็ทรงเข้าไปในป่าไปล่าสัตว์อีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้เขาเดินทางไปกับองครักษ์คนใหม่ ระหว่างทางเกิดโชคร้ายถูกคนป่ามนุษย์กินคนเนี่ยจับเข้าไป เพื่อไปทำการบูชายัญ ระหว่างนั้นตอนที่กำลังจะถูกบูชายัญ องครักษ์ที่มาด้วยกันถูกคนป่าบูชายัญบนแท่นไปต่อหน้าต่อตา พระองค์ทรงตกใจมาก แต่ก่อนที่จะถึงคิวพระองค์เนี่ยคนป่าเหลือบเห็นที่นิ้วมือของพระองค์เนี่ยหายไปหนึ่งนิ้ว คนป่าก็เลยปล่อยพระราชากลับบ้านไป โดยให้เหตุผลว่ามนุษย์ที่มีอวัยวะไม่สมประกอบจะไม่สามารถบูชายัญไปให้เทพเจ้าได้ พระองค์ก็เลยรอดชีวิตกลับมา แล้วรีบกลับไปหาองครักษ์ที่ถูกจับขังคุก แล้วเล่าด้วยความดีใจว่าข้าเข้าใจแล้วว่าการที่นิ้วของข้าถูกกัดวันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับข้าทำให้ข้ารอดพ้นจากการบูชายัญ แล้วพระองค์ก็ทรงปล่อยองครักษ์นั้นออกจากคุก แล้วพระองค์ก็ถามองครักษ์ไปว่า แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจว่าการที่เจ้าถูกขังคุกมันดียังไงกับเจ้า องครักษ์ก็ตอบกับพระราชาว่า ถ้าวันนั้นข้าไม่ถูกจับขังคุกวันนี้ข้าก็คงไม่รอดชีวิต เพราะว่าคนที่ไปล่าสัตว์กับพระราชาก็คงเป็นข้า แล้วข้ามีอวัยวะครบทุกส่วนก็คงถูกคนป่าจับไปบูชายัญ พระราชาได้ยินอย่างนั้นจึงเข้าใจทุกอย่างเลยว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเรามันดีที่สุดแล้ว เรื่องนี้สอนกับเราว่าถ้าคุณกำลังเจอเรื่องไม่ดี ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าโชคร้าย ถ้าคุณกำลังเจอพิษเศรษฐกิจ ถ้าคุณกำลังถูกไล่ออกจากงานบางทีนั่นคือเป็นโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ งานใหม่นั้นอาจจะเป็นงานที่คุณชอบมาก งานใหม่นั้นอาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณ ได้ทำตามเป้าหมายชีวิตของคุณ ถ้าคุณกำลังถูกคนรักหักหลัง หรือถูกทิ้งไป บางทีคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่เขารักคุณจริง ๆ แต่เขาอาจจะรออยู่ที่ไหนในที่แห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ ถ้าคุณกำลังป่วยเป็นโรคร้าย บางทีนั่นคือโอกาสในการที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาใส่ใจตัวเองให้มากกว่าเดิม ถ้าคุณกำลังเจอพิษเศรษฐกิจ คุณก็รู้ว่าคุณจะต้องเตรียมตัว คุณจะต้องปรับตัวให้ดีกว่าเดิม ขอเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงอย่าสูญเสียความหวังและศรัทธา เราเคยได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ใช้เพียงแค่สองมือเปลี่ยนแปลงสังคมและประเทศได้ เราเคยเห็นคนคนหนึ่งที่โดนพิษเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจพังทลาย และก็กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ สิ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันก็คือ พวกเขามีศรัทธา พวกเขาไม่เคยสิ้นหวัง เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังและความศรัทธา